บรรยากาศวันนี้เริ่มดีนะคะ ในฝั่งของตลาดหุ้นเรามาคัดหุ้นเด่นกันค่ะ กับวันนี้คุณเทิดศักดิ์ทวีธีระธรรมรองกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัย บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดค่ะ คุณเทิดศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเทิดศักดิ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก่อนอื่นถามภาพรวมของตลาดวันนี้ก่อนครับประเมินยังไงบ้างครับหลังจากเมื่อวานนี้บางคนก็บอกว่าตลาดมันไม่ได้ขึ้นตามที่ที่มองไว้
ก็ไปจอดพันห้าอีกแล้วนะคะ
อ๋อฮะ
ครับ ก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะขยับขึ้นได้ต่อนะครับ เพราะว่าถ้าดูปัจจัยแวดล้อมที่เข้ามาในวันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นบวกนะครับ
ครับ
เริ่มจากตัวตลาดต่างประเทศนะครับ ดาวโจนส์ก็ดีดตัวกลับชัดเจนนะครับ แล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นในภูมิภาคเนี่ยดีดตัวกลับขึ้นมาตามนะครับ ทีนี้มีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือว่าผลประกอบการงวดไตรมาสที่สี่นะครับของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยประกาศออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไม่รวมการบินไทยเนี่ยตัวเลขกำไรสุทธินะครับฟื้นตัวชัดเจนมากเลยนะครับ
ครับ
อยู่ที่ สองจุดสามสาม แสนล้านบาทนะครับ อันนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมา สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ Year on Year นะครับยังเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีกว่าคาดนะครับ ซึ่งผลจากตรงนี้นะครับผมเชื่อว่า จะทำให้ valuation ของตลาดหุ้นไทยนะครับถ้ามองไปปี หกสี่ เนี่ย อี พี เอส นะครับอาจจะขยับขึ้นมาประมาณสัก เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็แปลว่า valuation เนี่ยดูแล้วมันมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นองค์ประกอบสภาพปัจจัยแวดล้อมเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้น่าจะเห็นตลาดเนี่ยสามารถขยับตัวขึ้นไปต่อได้ครับ
ค่ะ แล้วจะเป็นการเข้าไปสู่หุ้นกลุ่มไหนบ้างคะวันนี้
ครับจริงๆหุ้นในในเชิงการลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นธีมเรื่องของการฟื้นตัวนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะให้น้ำหนักนะครับไปกับหุ้นที่คิดว่ามีอัตราการเติบโตเนี่ยกลับมาสูงนะครับหรือว่ามีธุรกิจใหม่ที่เป็น New S Curve นะครับหรืออีกขาหนึ่งนะครับไปดูหุ้นประเภทที่อาจจะเห็น
อืม
story การ turnaround ในระดับถัดไปนะครับหรืออาจจะเป็นหุ้นที่ดูแล้วเนี่ยได้ประโยชน์นะครับจากทิศทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภาครัฐที่กำลังจะออกมาครับ
อืม
ค่ะ
ครับครับทีนี้ในหุ้นปันผลในมุมของ คุณเทิดศักดิ์เองอย่างหุ้นปันผลเองทาง Asia Plus เราชอบตัวไหนบ้างครับ
ครับจริงๆหุ้นปันผลเนี่ยมีตัวที่น่าสนใจอยู่
ครับผม สัญญาณนะ
นะครับ เอ็ม ซี เอส นะครับหรือแม้กระทั่งหุ้นในกลุ่ม property นะครับก็จะมีศุภาลัยนะครับมี
ครับ
เอส ซี มี Land and House นะครับนอกจากนี้นะครับเราเห็นอีกประเภทหนึ่งนะครับคือช่วงนี้เนี่ยหุ้นในส่วนของพวก
ค่ะ
REIT นะครับ property fund เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างจะเยอะมากพอสมควรนะครับซึ่งผมมองว่าพวกนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ความน่าสนใจช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยอาจจะต้องเป็นอะไรที่ซื้อแล้วก็ถือลงทุนไปนะครับถ้าจะหวังการปรับตัวขึ้นแรงๆของหุ้นปันผลในช่วงเวลาแบบนี้ผมมองว่ายากนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ
อืม
ธีมตลาดตอนนี้เนี่ยค่อนข้างจะให้เป็นน้ำหนักในเรื่องของการไปหาพวก growth stock หรือว่า turnaround stock หรือว่าหุ้นประเภทที่จะเห็นการเติบโตเยอะๆในอนาคตครับ
ค่ะ
เอ๊ะพี่พี่เทิดครับเมื่อกี้ผมสัญญาณขาดไปนิดนึงมีเมื่อกี้มีสุภาลัยแล้วมีตัวไหนอีก
ใช่ก่อนเอ็มซีเอส มีอีกตัวไหมคะ
อ่าครับ
นะครับ
ก่อน เอ็ม ซี เอส จะมีตัว ดี ซี ซี ครับเพราะ
อาร์
โอเค
ดี ซี เนี่ยปันผลเนี่ยจ่าย
ดี
payout ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
อ่
ค่ะ
นะครับแล้ว yield เนี่ยค่อนข้างสูงจ่ายเป็นรายไตรมาสด้วยครับ
า อ่าตัวตัวเหล่านี้คือปันผลดีนะฮะแล้วฝั่งของวัคซีนต้านโควิดธีมนี้เองหรือแม้กระทั่งกัญชงเองเราประเมินยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ครับจริงๆผมมองว่ามันมีความเป็นไปได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของความสำคัญเนี่ยนะครับผมอยากจะวิ่งไปที่คนที่ทำพวกต้นน้ำมากกว่านะครับเพราะว่าคนที่ทำช่วงปลายน้ำก็คือว่าเอาผลิตภัณฑ์พวกกัญชงหรือว่าสารสกัดต่างๆเนี่ยมาใส่ในเครื่องสำอางบ้างในใส่ของอาหารบ้างเนี่ยผมมองว่าถ้าต้นน้ำมันยังไม่มาเนี่ยปลายน้ำมันก็มาได้ยากเหมือนกันนะครับทีนี้คนที่ทำต้นน้ำเนี่ยผมว่าชื่อที่เด่นๆออกมานะครับอย่างเช่นตัว
อืม ค่ะ
North East Rubber นะครับหรือว่า เนอร์ นะครับตัวศรีตรังนะครับหรือว่าที่ประกาศมาล่าสุดเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
ซี พี เอฟ นะครับซึ่งแสดงความสนใจว่าอยากจะทำเชนในเรื่องของตัวกัญชงเนี่ยครบวงจรเหมือนกันนะครับผมว่าหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีความน่าสนใจกว่าหุ้นที่อยู่ด้านปลายน้ำครับ
อือหือค่ะ
อืม
แล้วนอกจากสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นนะคะ อยากได้คำแนะนำจากคุณเทิดศักดิ์เหมือนกัน เพราะว่าสินทรัพย์อื่น bond yield ก็เหวี่ยงนะคะ ทองคำก็เหวี่ยงมากเข้าไปอีกค่ะ
ครับ
อาการจัดพอร์ตโดยรวมของนักลงทุนช่วงนี้ปรับตัวยังไงดีคะ
ครับถ้าเราดูพอร์ตโดยรวมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะ weight ให้กับพวกที่เป็นสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยเราแยกอย่างนี้ครับ
โอ้ค่ะ ค่ะ
ไปที่หุ้นไทยนะฮะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับหุ้นต่างประเทศเนี่ยเราให้น้ำหนักประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้ในส่วนของพวกการลงทุนอื่นๆอีก
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย
อืม
ผมจะไปที่ประมาณตราสารหนี้เนี่ยประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมให้ไปที่การลงทุนทางเลือกอื่นนะครับซึ่งในบรรดานี้เนี่ยอาจจะรวมทองคำอยู่ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าถ้ามองกันในเชิง timing ช่วงเวลาแบบนี้นะครับทองคำเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่เห็นแรงกดดันเยอะหน่อยนะครับกดดันมาจากไหนนะครับมาจากเงินดอลลาร์ที่มันแข็งนะครับแล้วก็มาจาก
โอ้ ค่ะ
bond yield ที่มันสูงขึ้นเวลา bond yield สูงขึ้นเนี่ยนะครับมันทำให้ต้นทุนในการถือครองทองคำเนี่ยมันแพงขึ้นไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นน้ำหนักที่เราให้ทองคำตรงนี้เนี่ยเอาไปเกลี่ยอยู่ในพวกการลงทุนทางเลือก
อือหือ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่น้ำหนักเนี่ยผมยังให้ค่อนข้างจะน้อยๆนะครับไอ้การลงทุนทางเลือกเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไปเลือกตราสารประเภทพวก อี แอล เอ็น นะครับหรือว่าตราสารพวก เอฟ ซี เอ็น นะครับซึ่งมันเป็นพวกตราสารในเชิงอนุพันธ์นะครับจะไปทางนั้นมากกว่าครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปคือทองคำเนี่ยเราให้น้ำหนักค่อนข้างน้อยเพื่อดูว่าในภาวะเศรษฐกิจฟื้นตัวนะครับบอนด์ยิลด์ขยับตัวสูงนะครับแล้วค่าเงินดอลลาร์แข็งเนี่ยทองคำค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ถูกกดดันนะครับจากตัวปัจจัยแวดล้อมพวกนี้เนี่ยเยอะมากพอสมควรเลยครับ
อ่า ค่ะอ่ะเทน้ำหนักไปที่หุ้นมากกว่านะคะ
ครับ เออมีคุณผู้ชมถามมาเรื่อง
ครับ
เอ เอ วี ครับ เอ เอ วี เป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้ค่ะกลุ่มสายการบิน
ครับจริงๆเราให้ความสนใจนะครับเป็นกลุ่มหนึ่งในคิดว่ามีโอกาสที่
ครับ
turnaround ได้นะครับเหตุผลก็เพราะว่าถ้าไปดู
อืม
เอ เอ วี เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเป็นสายการบินที่สามารถอยู่รอดได้นะครับแล้ว
ครับ
อืม
ถ้าหากว่าผ่านพ้นช่วงที่เป็นวิกฤตแล้วก็สามารถกลับมาเริ่มเปิด flight ได้เหมือนเดิมมีจำนวนนักท่องเที่ยวเริ่มไหลเข้ามาเนี่ยผมว่า
ครับ
เอ เอ วี จะเป็นอะไรที่โดดเด่นขึ้นมามากนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อวานได้ข่าวว่า
อืม
ทำโปรโมชั่นที่เป็นตั๋วพวกบุฟเฟ่นะครับพอทำตรงนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยผมคิดว่ากระแสตอบรับเนี่ยค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับเรื่องจริงในคำแนะนำที่
อ่า ครับ
Asia Plus ให้กับนักลงทุนเช้านี้เนี่ยก็มี เอ วี เป็นตัว top pick ตัวหนึ่งด้วยเหมือนกันครับ
อืมค่ะ
อืมอ่ะน่าสนใจนะฮะ
ดีเลยค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุยกันโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเทิดศักดิ์ทวีธีระธรรมนะคะ จาก Asia Plus ค่ะ หุ้นปันผลแล้วกันนะคะ ช่วงนี้เป็น season พอดีก็คือ ดี ซี ซี เอ็ม ซี เอส สุภาลัย หรือแม้แต่กอง REIT ทั้งหลายนะคะ เก็บไว้อุ่นใจได้ปันผล
ครับ
แต่ถ้าจะหวัง Capital Gain เร็วๆเนี่ยอาจจะยากหน่อย แต่สำหรับคนที่เป็น วี ไอ เนาะลงทุนแบบเป็นยาวๆนะคะ
ก็ต้องจัดพอร์ตกันหน่อยนะเพราะว่าช่วงนี้หลายสินทรัพย์เนี่ยก็เสี่ยงเหลือเกินนะครับ